ช่วงไหนที่ลูกค้าแบบมาแน่นๆก็ต้องช่วยกันตำเนาะ เฮ้ยสีไฟนี่ดีมากเลยทำให้เราแบบดูดีในกล้อง
<laughs>
<laughs> นี่ครับ
อาหารน่ากินด้วย
อาหารน่ากินแล้วดูสีร้านเลยมันดูดีนะอันนี้คือเมนูอะไรครับเนี่ย
ใช่ ยำกุ้งสดค่ะ
อ๋อยำกุ้งสด ตำปางตายถ้าไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ดๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องสั่งพอดีพอดี
ใช่
ถ้าเผ็ดๆทางร้านกี่เม็ดอ่ะ
ขยุ่มมือนึงไม่ได้นับเลย
ขยุมมือหนึ่งเลยนะ
ใช่
ทั้งพริกสดและพริกแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับนี่ดูพริกสดก่อนแดงไหมแดงไหมนี่พริกเขานะครับ นี่สูตรน้ำตาลโตนดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะน้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนดน้ำตาลปิ๊บไอ้น้ำตาลโตนดนะเชื่อมนะ ต่อไปตำอะไรเอ่ย
ยำมะม่วงค่ะ
โอ้มีทั้งตำมีทั้งยำนะร้านนี้ครบเซตแล้วก็มียำขนมจีนด้วยนี่รู้สึกเนี่ย เขามียำขนมจีนด้วย นี่ข้างหน้ามีปูม้ามีกุ้งสด มีหอยนะครับ นี่ชื่อร้านนะ นี่ครับ อันนี้ขนาดย่อมๆนะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาไอ้วันศุกร์วันเสาร์ก็จะไปขายถนนคนเดินเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เราฝากสาขาหัวหินด้วยเนาะที่ไหนนะอยู่ตรงไหน
หัวหินวันอังคารตลาดแพไม้ค่ะวันพุธชะอำหน้าอำเภอแล้วก็วันอาทิตย์บริษัทโดน
อ๋อ โอเคครับตามนั้นนะฮะก็ถ้าใครฟังไม่ทันก็ กดไปดูหลายๆรอบแล้วกันนะครับ
ถูกค่ะ
นี่ฮะ เดี๋ยวมาดู น้องแม็กตำต่อนะครับ อ๋อยำมะม่วง เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เขาจะให้ปิด4 ทุ่มแล้วสบายหน่อยมีเวลาขนของหน่อย
ใช่
พอ3 ทุ่มนี่ก็ต้องปิด2 ทุ่มนะ
ใช่ค่ะสองทุ่มสองทุ่มครึ่งต้องกลับบ้านแล้ว
โอ้เหนื่อยมากไหมครับบอกเหนื่อย ทุกร้านบ่นกันระงมเลยบอกเหนื่อยครับขนของ
ใช่ แล้วที่นี่เหมือนคนออกช่วงเย็นด้วย
เวลาขายนิดเดียว
ใช่ช่วง9 โมง
อันนี้ต้อง แบบแม่ค้าแบบ แทบร้องไห้นะเพราะว่า
สแกนจ่ายไม่ได้แต่ว่าโอนได้
คนเดินช่วงเย็น
โอน ธนาคารกสิกรค่ะของตัวเองอะไรเอ่ย
นี่ มีลูกมือด้วยเนาะ
คุณไทยสามอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยวส่องข้างหน้าหน่อย
135นะจ๊ะ ของเขาเป็นธนาคารกสิกร 579 5 579จ้ะ579 5 5 7 2033 506 นนทพรค่ะ
นี่เยิ้มๆเหมือนกันเยิ้มๆนี่
ข้าว
เมนูอะไรเอ่ย
น่าจะเข้าแล้วค่ะตัวเองส่งสลิปมายังอันนี้ยำปลากรอบใส่ข้าวโพดมะม่วงค่ะใส่หอยเชอรี่ด้วย
โอเคครับ อ๋อเป็นยำตามสั่งได้นะใครอยากกินแล้วก็สั่งได้นะฮะ
ใช่
นี่ใช้มะนาวแท้นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ หยิบได้เลยจ้ะ
นี่ ลูกค้าต้องเป็นลูกค้าประจำนะเพราะว่า <laughs> บางทีเขาไม่รู้ว่าขายอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่
พอดีอยู่นอกบริเวณโต้รุ่งนิดนึง เนื่องจากว่าที่ข้างในเต็มเอียดนะไปแทรกไม่ได้เลยนะครับร้านค้าเพียบเลยด้านในนู้น นะครับ ไม่รู้ ขายเฉพาะอาหารการกินเท่านั้นนะฮะที่นี่นะครับเสื้อผ้าไม่มีนะเป็นพวกอาหารโต้รุ่งนะอาหารการกินร้านข้าวต้มอะไรเงี้ยอยู่ที่เมืองประจวบนะฮะที่ว่าการอำเภอเมืองเลย อ๋อตำขนมจีนด้วย อันนี้เขาเรียกยำขนมจีนเหรอ
ใช่ค่ะ
40 บาท
60 บาทค่ะยำข้าวปุ้น
อ๋อ 60
แป๊บนึงนะคะ
ใส่อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ มาดูเทคนิคการซอยหอมซะก่อน
หนึ่งพยัคฆ์ของ
อ๋อยำขนมจีนใส่หลายอย่างเนาะ ถั่วพูถั่ว ถั่วฝักยาว ขนมจีน ปลาทูด้วยหรือเปล่า
วันนี้ไม่มีปลาทูค่ะลูกค้าไม่เอา
อ๋อ
ใส่เป็นหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ไก่ยอแล้วก็ไข่แดงแทน
ครับ หมูยอ ไข่แดง หอยเชอรี่ อืม อืมอันนี้เพิ่งเคยเห็นใส่สูตรนี้ <laughs> ใส่โหระพาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอุ้ยเกือบครึ่งครกเลยเล่าไม่น่า โอ้ได้เยอะมาก ได้ถุงไซส์เบอร์ใหญ่ด้วย ดูดิ60 บาทได้เพียบเลย น่าลองนะครับแต่อันนี้คือ เอาไปอย่าเอาไปทิ้งไว้นานเพราะว่าต้องกินเลย
ใช่
เนาะคล้ายๆส้มตำ
ถ้าจะเอาไปกินพรุ่งนี้หรือว่ายังไม่ได้กินให้แยกเครื่องไปนะคะ
แยกเครื่องก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แต่อันนี้เขาเรียกว่าซั่วข้าวปุ้นภาษาอีสานนะก็คือ
ยำข้าวปุ้น
ยำข้าวปุ้นคือ
ยำขนมจีน
จะยำไปเลยยำขนมจีนนั่นแหละดูดิได้ถุงเบอร์ใหญ่ด้วยไม่แพงนะครับ60 บาท แต่เยอะเลยนะมีหมูยงหมูยอมีหอยมีไข่แดงด้วยนะ นี่ครับ60 บาทน่าลองครับ ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะ นี่จะมีหอยแครงนะครับมีปลาหมึกไข่ด้วย อันนี้เป็นหอย อะไรเอ่ย อันนี้เป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับ กุ้งสุก เนาะมีปูม้านะครับ โอ้โห นี่กุ้งสุก ปลากรอบ กุ้งสด ปูจืด นี่โอ้โหสุดเอื้อมเลยครับสุดเอื้อมเลยครับ
อ่าเป็นตำซั่วพริกสองเม็ดใส่กุ้งสุก ของตัวเองไหม ไม่ใส่ปูนะคะ
โอเค เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน ส้มตำนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะสั่งกลับบ้านทางนั้นเพราะว่าทางร้านไม่ได้มีที่นั่งให้นะครับ แต่ว่าถ้าใคร อยากนั่งก็คือเป็นไปร้านข้าวต้มร้านอะไรก็สั่งแบบไปกินที่ร้านอื่นได้นะฮะแต่ว่า ต้องไปนั่งร้านอีกร้านหนึ่งข้างในนู้นนะครับ
แตง ของเอง70 บาทจ้ะ อันนี้ตำแตงกุ้งสุกปลาร้าตาเหรอ เดี๋ยวดิฉันจะขอแตงลูกนะ
ต่อไปเป็นตำแตงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตำแตงปลาร้าหรือเปล่า
ตำแตงปลาร้ากุ้งสุกค่ะ
ปลาร้ากุ้งสุกนะครับ เอาผู้ช่วยมาจากไหนผู้ช่วยนี่
น้องสาว
น้องสาวแท้ๆเลยอ๋อแสดงว่าอยู่ประจวบกันเนาะ
ใช่น้องสาวคนเล็ก ค่ะ
อ๋ออยู่ประจวบ น้องสาวไม่ได้เรียนเหรอ
ตอนนี้เรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อใช่ใช่โรงเรียน ช่วงโควิด
ใช่
เรียนออนไลน์ เด็กชอบด้วยนะฮะ <laughs> อ๋อตำแตง โอ้ ตำแตงนี่มันจะมีน้ำออกมาจากแตงด้วยเนาะ
ใช่
ต้องทำรสจัดนิดนึง นี่ ไปเยอะเลย
ใส่กุ้งสุกนะ
กุ้งสุก อ๋อมี foodpanda ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อทางร้านส่งมีแอปพลิเคชัน foodpanda นะครับ ใครที่อยู่ประจวบสามารถเข้าไปสั่งได้ในแอปนะครับ ตำปางตายนะฮะ ไม่อยากตายอย่าสั่งเผ็ด ถ้าอยากตายอ่ะ
ต้องสั่งให้เผ็ด
โอ้ แซ่บเลย ดูเสียงขูดครกซะก่อน
อ่า ก็ตำไทยลูกปลาร้าค่ะ
โอ้นี่มีพริกแห้งซ่อนอยู่ตรงนี้ พริกแห้งพริกสด
ยำปลากรอบ ยำปลากรอบจ้า อันนั้นหนู 60 บาทเอ้ยเออ60 บาท ใช่ ไปได้ยังไงหน่อยดิ ประกอบกับไอ้นั่นอะอะไรนะ
พี่แม็ก
หนูวิ่งไปได้ให้ไหมไง
หอมลูกใหญ่มาก
ขอแตงลูกนึง
ตำแตงสองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตำแตงสองอ๋ออยู่นี่ เดินยึดที่ก่อน ไปไหนมา
ตอนนี้พี่มานอนค่ะไม่ได้มานอนเท่าไหร่นะ
ไปไหนมา
ไม่แกอะไรนะ ตำแตงกุ้งสด60ทอน440
ต่อไปตำมะม่วงใช่ไหม ที่ ถนนเขาเรียก ไม่ใช่ถนนคนเดิน ตลาดโต้รุ่ง เมืองประจวบนี้จะมีร้านอาหาร อร่อยๆหลายร้านนะครับยังไงก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาพักในตัวเมืองประจวบแล้วก็ สามารถมาเดินเที่ยวได้นะจนถึง 3-4 ทุ่มนะครับที่นี่นะครับ มีร้านเด็ดๆร้านดังหลายร้านนะ แล้วก็ร้านส้มตำยำชิ้นเล็กก็จะ
เอาปลาร้ามาเทให้หน่อย
อยู่อีกที่หนึ่งนะไม่ไกลจากที่นี่นะฮะยังไงใครมาประจวบก็แนะนำเนาะ ปลาหมึก โอ้โหปลาหมึก
คิวยาวไหม อีก2 คิวจ้า ใส่ปลาร้าไหมคะ
มีอะไรนะยำตีนไก่มีด้วยเหรอ
ยำขนมจีนจ้ะ
<laughs> อุ้ยปลาร้านัว ปลาร้าโอ่งปลาร้าโอ่งนะครับนี่ปลาร้าโอ่ง ปลาร้านี่หมักเองด้วยปลากระดีนะฮะร้านนี้นะครับ <laughs> คนนี้ไปหาปลากระดีมาใช่ไหม ในคลองแถวแถวทางรถไฟนะจะมีลำน้ำจืดอยู่นะฮะ เราก็มาหมักเอง ใส่เกลือใส่ข้าวคั่วนะ แม่ค้าหมักปลาร้าเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ เฮ้ยเราใช้ประจำเราต้องหมักเอง
กลัวกินไม่ได้นี่สิ
ดูในYouTube ได้ครับวิธีการทำปลาร้านะครับ <laughs> โอ้ ใส่ปลาหมึกหลายตัวเลย
พิเศษปลาหมึกค่ะ
อ๋อเขาบอกพิเศษปลาหมึกเนาะ
ใช่
พิเศษปลาหมึกนะครับ ราคานี่มันก็ เริ่มต้นที่35 บาท40 บาท50 บาท นี่เมนูราคาไม่แพงนะ80 บาท เต็มที่เลยก็ทะเลรวมเลย180 บาท แล้วก็ตำเกาเหลานี่ก็150 บาทเอง โอ้ เยอะมาก